กราบสวัสดี ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้ก็ได้มา ในการ present ในเรื่องของ Academic ที่เกี่ยวข้องกับ นานาสาระท้องถิ่นนะคะ เป็นความรู้ ที่อยู่คู่กับแผ่นดินของเรามา นับหลายยุคหลายสมัยจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมในท้องถิ่นของบ้านเมืองเราที่ทรงคุณค่าแล้วก็มี ประสิทธิผลทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ชุมชนทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ความคิดทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ทางด้านความรู้ตลอดจนถึงทำให้มีการรักษาสืบทอดรักษามรดกภูมิปัญญา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะฉะนั้น วัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดมา จากอดีตนั้นนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ พัฒนาการมาจากอดีตนะคะมาจากบรรพบุรุษนะคะของเรา ฉะนั้นวันนี้นานาสาระท้องถิ่นนะคะ ในช่องของยโสธราศิริภาประภากรนะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องราวของพญาตากศิลานะคะซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าเยอนะคะในแถบอำเภอราศีสไลยนะคะจังหวัด ศรีสะเกษซึ่ง จากการได้ศึกษานะคะผลงานทางวิชาการแล้วก็บทความทางวิชาการ นะคะฉะนั้นจึงถือว่า เป็น เรื่องราวนะคะเป็นเรื่องราวของบรรพบุรุษนะคะที่ได้อพยพโยกย้ายนะคะเข้ามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะตั้งแต่สมัยอดีตมาแล้วนะคะเนื่องจากในสมัยนั้นนะคะอาจจะเกิดความแห้งแล้งเกิดโรคระบาดเกิดศึกสงครามแล้วก็ มนุษย์นะคะในยุคอดีตนั้นนะคะก็จะมีการอพยพโยกย้ายถิ่นนะคะใน ถิ่นฐานนะคะที่ มีความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งน้ำนะคะที่ ผู้นำนะอาจจะพึงพาคณะนั้นนะคะให้ได้ มีที่พึ่งมีที่อาศัยนะคะแล้วก็มีที่ พึ่งมีที่อาศัยแล้วก็มีที่ทำมาหากินฉะนั้น คนในยุคโบราณนั้นนะคะก็จะ หาสถานที่หรือแหล่งนะคะที่สามารถ ที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะไม่ว่าแต่อดีตหรือปัจจุบันนะคะก็เช่นเดียวกันในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นในลักษณะของการ เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะหรืออาจจะทำงาน จากเราอยู่จังหวัดสุรินทร์อยู่จังหวัดชนบทนะคะก็อาจจะโยกย้ายถิ่นไปทำงานที่กรุงเทพมหานครหรือบางคนอาจจะไปทำงานประเทศลาวบางคนอาจไปทำงานประเทศเขมรหรือคนกัมพูชาเองก็อาจจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยคนที่ ประเทศลาวเองก็อาจจะเข้ามาทำงานที่ไทยในลักษณะอย่างนี้นะคะก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยกันนะคะฉะนั้นในยุคโบราณนะคะก็จะเป็นในบริบทนะคะตามแบบยุคโบราณนั้นก็คือว่ามีการอพยพยกย้ายถิ่นกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะเพื่อที่จะ หาแหล่งนะคะที่อุดมสมบูรณ์ ฉะนั้น ผลงานทางวิชาการเนี่ยนะคะ จาก การศึกษาเนี่ยนะคะในเรื่องของพญากาตศิลาเนี่ยบรรพบุรุษของชนเผ่าเยอ ของอำเภอราศีสไลยจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ ยโสธราเองนะคะก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่อำเภอราศีสไลยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไป กราบไหว้บูชานะคะแสดงความเคารพนะคะต่อ ศาลพญาตักศิลานะคะซึ่ง ในบริบทศาลโดยรอบนะคะของท่านนั้น ก็จะเป็นศาลเล็กๆนะคะแต่ที่ประทับใจก็คือว่ามีต้น ยางหรือมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยที่ปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่นแล้วก็ถือว่าพื้นที่ตรงนั้นนะถือว่าเป็นพื้นที่ที่โบราณนะคะเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมานะคะอยู่พอสมควรนะถือว่าเป็นพื้นที่ในยุคโบราณในสมัยที่มี คูเมืองล้อมรอบนะคะแม่น้ำล้อมรอบหรืออะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะก็พัฒนาการมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั้นนะคะเราก็มีโอกาสได้ลงไปศึกษาบริบทนะคะในพื้นที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนั้นโดยรวมนะคะจึงทำให้เรารู้สึกมีความสนใจในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพญาตักศิลาเนี่ยที่มา บรรพบุรุษเนี่ยท่านเป็นถือว่าเป็นบรรพบุรุษนะคะของกลุ่มชนเผ่าเยอเนี่ยที่ได้สร้างศาลเพื่อกราบไหว้บูชาท่านแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการรำถวายนะคะแล้วก็จะมีการแต่งกายนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ชนเผ่า กูเยอนะคะแล้วก็จะมีพิธีกรรมแซน เส้นปูตานะคะแล้วก็จะมีพิธีกรรมบวงสรวงแล้วก็มีการเป่าสไนซึ่งถือว่าเป็น เครื่องดนตรีโบราณนะคะเป็นเครื่องดนตรีโบราณแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีที่ถือว่ายังรักษาอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการรักษาสืบทอดอนุรักษ์นะคะ เครื่องดนตรีของสไนเนี่ยเอาไว้ให้ ชนรุ่นหลังได้สืบทอดแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ถือว่า ได้รับรางวัลมามากมายด้วย เครื่องเป่าสไน ที่ได้มาจากบรรพบุรุษนี้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเนี่ยนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นการแต่งกาย เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวของเครื่องใช้ลวดลายที่ปรากฏอยู่บนผ้าไหมที่ปรากฏอยู่บนผ้าถุงนะที่ปรากฏอยู่บนฝาผนัง ต่างๆตลอดจนถึงการแต่งกายความเชื่อวิถีชีวิตจารีตนะคะตลอดจนถึงภาษานะแล้วก็การกินการอยู่แล้วก็วัฒนธรรมอาหารล้วนแล้วแต่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษทั้งสิ้นนะคะเราผู้เป็นลูกหลานก็ได้รับการสืบทอดแล้วก็รักษาแล้วก็เพื่อการดำรงชีพอยู่ในปัจจุบันฉะนั้นเมื่อมีการอนุรักษ์รักษาสืบทอดต่อยอดเนี่ยนะคะก็ทำให้คนกลุ่มในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ตื่นในความรู้นะคะแล้วก็พยายามที่จะจดจารึกพยายามที่จะ ทำการศึกษาทำการวิจัยนะคะทำการวิเคราะห์ในเรื่องราวต่างๆในบริบทพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเพื่อนำมาเก็บเอาไว้ให้เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์เป็นข้อมูลของชุมชนท้องถิ่นเป็นข้อมูลนะคะของ วัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเพื่อการพัฒนาต่อยอดนะคะต่อไปของชุมชนได้อีกหลากหลายมิติทีเดียวนะคะฉะนั้น การ แป๊บหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะดังนั้น ความเชื่อนะคะแล้วก็พิธีกรรมเนี่ยนะคะมีบทบาทต่อวิถีชีวิตนะคะของชนเผ่าเยออย่างมากนะคะก็เหมือนกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเนาะในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะความเชื่อเนี่ยยังยึดถือตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ยจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าแต่เป็นความเชื่อที่มีต่อพญา ตากศิลานะคะบรรพบุรุษของชนเผ่าเยอในพิธีบูชาเซ่นไหว้รูปแบบองค์ประกอบขั้นตอนตัวบุคคลแล้วก็เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมวัสดุอุปกรณ์เพื่อการประกอบพิธีกรรมตลอดจนถึงรูปปั้นนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของพญากาตศิลานะคะสัญลักษณ์รูปเคารพประจำชนเผ่าเยอที่อาศัยในพื้นที่นี้มานานเป็นสัญลักษณ์ของบรรพบุรุษนะคะเป็น ทั้งแทนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะทั้งแทนในเรื่องของผู้นำแล้วก็แทนในเรื่องของประวัติศาสตร์นำพานะคะให้ คนในปัจจุบันเนี่ยหวนถึงอดีตนะคะที่มาของตนเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะกลายเป็นอิทธิพลบทบาทนะที่มีความสำคัญในด้านการ พัฒนาให้มาเป็น ประเพณีนะคะให้มาเป็นประเพณีในปัจจุบันฉะนั้นเราจึงเห็นเขตอำเภอราศีสไลยนะคะก็จะมีประเพณีการแข่งเรือยาวนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จากการที่เราได้ สัมภาษณ์แล้วก็จากการที่เราได้ศึกษานะคะเราก็จะได้ทราบถึงความสำคัญ มีอยู่ว่านะคะในพื้นที่ในการแข่งเรือนั้นนะคะก็จะเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษเนี่ยที่เคยแจวเรือนะคะที่เคยพายเรือมาจากประเทศลาวนู่นนะคะเมื่อเป็นร้อยปีก่อนนะคะพายเรือมาแล้วก็มาถึงในจุดตรงนี้นะคะก็พากันลงแล้วก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองแล้วก็มา สืบสานต่อยอดนะคะทำมาหากินในแถบพื้นที่แถบนี้จนกลายเป็นกลุ่มก้อนของชนเผ่านี้ขึ้นมานะคะฉะนั้น สิ่งที่ได้นำติดตัวมาด้วยก็คืออาจจะเป็นสไนนะคะความเชื่อพิธีกรรมนะคะการแสนอายะนะคะฉะนั้นคนรุ่นต่อมาเนี่ยก็ได้สร้างศาลนะคะประจำชุมชนขึ้นมานะคะที่เป็นจุดกำเนิด เกิดตำนานเกิดความเป็นมาเกิดความสำคัญในพื้นที่นี้ขึ้นมานะคะ ฉะนั้น ก็น่าจะเป็นในลักษณะของ การ อพยพโยกย้ายถิ่นนะคะมาแล้วก็มาเห็นในพื้นที่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีความอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำ มีฟ้าฝนมีป่าไม้ชุ่มฉ่ำที่สามารถปลูกกล้านะคะที่สามารถทำนาทำไร่ทำการเกษตรนะคะแล้วก็สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่นะคะจนกลายมาเป็น บ้านเมืองชุมชนนะคะของชนเผ่าเยอในปัจจุบันนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เราได้รู้ถึงบรรพบุรุษนะคะของชนเผ่า ที่มาจากไหน นะคะมีประวัติศาสตร์มาอย่างไรนะคะแล้วก็ ในสมัยนั้นเป็นอย่างไรนะคะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะท่านได้สร้างอะไรให้กับพื้นที่นี้บ้างนะคะจากการศึกษาได้พบว่า ท่านได้เป็น จุดศูนย์กลางของจิตวิญญาณของชนเผ่าเยอนะคะแล้วก็ของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่จะต้องมา เซ่นไหว้บวงสรวงสักการะบูชานะคะองค์ท่าน แล้วก็ถือว่าท่านเป็น บรรพบุรุษนะคะของชนเผ่าเยอ ที่เป็นสัญลักษณ์ทั้งความอุดมสมบูรณ์ทั้งเป็นสัญลักษณ์ของอายะทั้งเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำนะคะทั้งเป็นสัญลักษณ์ของ พญานะคะฉะนั้นคนในสมัยโบราณเนี่ยถ้าใครได้ขึ้นต้นว่าพญาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการเชิดชูบูชาให้ความเคารพแล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะนำตนให้ มาทำมาหากินอยู่ในพื้นที่แถบนี้นะคะจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นประเพณีชุมชนประเพณีอำเภอจนกลายเป็นประเพณีจังหวัดในการ พายเรือแจวนะคะแล้วก็มีดนตรีการเป่าสไนแล้วก็มีวัฒนธรรมการรำถวายนะคะ ที่ศาลนะคะบรรพบุรุษ ของตนเอง แล้วก็ยิ่งแต่สมัยทุกวันนี้นะคะก็มี YouTube นะคะมี Facebook นะคะมีสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆที่สามารถ ที่จะนำภาพเหล่านั้นนะคะได้ออกไปสู่สายตาคนนอกพื้นถิ่นได้นะคะทำให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทำให้เกิดการสื่อสารทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดทำให้เกิดการร่วม การมีส่วนร่วม participant นะคะ ในการร่วมกันนะคะฉะนั้นก็มีกลุ่มชนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์ก็ยังไปร่วม แจวเรือยาวเพื่อแข่งขันนะคะเอารางวัลเอาถ้วยทองจนกลายเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดสำคัญของอำเภอจนกลายเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ไปในปัจจุบันจน มาถึงทุกวันนี้อันนี้จึงถือว่าเป็นจุดกำเนิดมาจาก กลุ่มชน เผ่าเยอหรือหัวหน้าที่ได้นำมานะคะเป็นรากฐานเป็นจุดเล็กๆหนึ่งที่ยโสธราได้นำมาให้ทุกท่านได้ฟังฉะนั้นถ้าทุกท่านได้ติดตาม ได้จะพยายามทำคลิปนี้ให้ได้หลายๆคลิปนะคะเพื่อที่จะ ให้ทุกท่านได้ชื่นชม แล้วก็ในแต่ละปีนะคะก็จะมีการพายเรือแจวนะคะท่านสามารถเข้าดูที่ YouTube แล้วก็เข้าดูที่ Facebook นะคะเพื่อติดตามประเพณีสำคัญของพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะแต่ที่ยโสธราได้ทำการศึกษานั้นก็คือว่า ประวัติความเป็นมานะคะของกลุ่ม ชน กลุ่มชาวกูเยอเนี่ยนะคะมีประวัติที่น่าสนใจ น่าติดตาม น่าค้นหา น่าศึกษานะคะน่าทำการวิจัย น่าทำการรวบรวมเรียบเรียง เพื่อให้กลายเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ให้กลายเป็นภูมิความรู้นะคะของชุมชนของบ้านเมืองของอำเภอของจังหวัดได้นะคะถ้าสามารถทำได้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ลูกหลานก็จะได้มีที่เรียนนะคะจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะคะของบรรพบุรุษของตนเอง สายเลือดของตนเอง กลุ่มชาติพันธุ์ของตนเองที่มีที่มาที่ไป แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะคะก่อให้เกิดนะคะมีประโยชน์ทางการศึกษาในด้านของวัฒนธรรม ในด้านของประวัติศาสตร์ ความเป็นมาพัฒนาการ แล้วก็ในด้านการโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเป็นองค์ความรู้หนึ่งขึ้นมาที่ลูกหลานจะได้ทำการศึกษา แล้วก็ทำการต่อยอด หรืออาจจะมีตำนานเล่าขาน มีเรื่องเล่าโบราณ อะไรลักษณะอย่างเนี้ยนะคะก็จะได้เป็นอักษรหรือจะได้เป็นเอกสารให้ ลูกหลานรุ่นต่อไปเนี่ย นะคะได้ทำการศึกษา ฉะนั้นจุดประสงค์ของยโสธราศิริภาประภากรที่ได้นำเสนอ ผลงานชิ้นนี้นะเนื่องด้วยที่ว่าเราได้ลงพื้นที่ในการทำการศึกษาอาจจะเราอยู่กันคนละจังหวัดนะคะยโสธราก็อยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะต้องไปตั้งแต่ตี 3นะคะเดินทางออกไปจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะคะแล้วก็กว่าจะไปถึงอำเภอราศีสไลยเนี่ยต้องไปให้ถึงเช้านะคะประมาณตี 5ถึง6โมงเช้าเพื่อที่เราจะได้ศึกษาบริบทพื้นที่นะคะแล้วก็ หาพื้นที่แหล่งสำคัญ แต่ครั้งก่อนนั้นยโสธราได้มีโอกาสได้ลงไป สัมภาษณ์แล้วก็ลงไปเก็บข้อมูล แต่ว่าได้เพียงภาพมานำเสนอเท่านั้นนะคะยังไม่ได้มี วิดีโอเลย ฉะนั้นก็ ต่อไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะจะลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ จะได้เก็บวิดีโอนะคะแล้วก็เก็บ พื้นที่ประวัติศาสตร์แล้วก็พื้นที่โบราณเนี่ยเอามาฝากทุกท่านนะคะเพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านได้ทำการติดตาม แล้วก็ได้เข้าไปศึกษาพื้นที่แล้วก็เข้าไป เรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะฉะนั้นนานาสาระท้องถิ่นนะคะในช่องนี้ก็เพียงเพื่อนำเสนอในพื้นถิ่นของตนเองว่ามีประวัติศาสตร์ มีความเป็นมามีพัฒนาการ มีเรื่องเล่ามีตำนานมีคติ มีวัฒนธรรมประเพณี มีความเชื่อพิธีกรรมหรือสัญลักษณ์ที่สำคัญ นะคะ ฉะนั้นในพื้นที่ต่างๆนะคะ ถ้ามีในลักษณะเหล่านี้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อวิชาการ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนบ้านเมืองนะคะ ให้เป็นปากเป็นท้องนะคะ แก่คนในชุมชนแล้วก็เกิดเป็นไอเดียสำคัญ เป็นองค์ความรู้นะคะ ได้พัฒนาเอาไว้ให้ลูกหลานเรานะคะ ทางช่องของเราก็ยินดีนะคะ ที่จะมานำเสนอผ่านสื่อตรงนี้เพื่อให้ทุกท่านได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำการติดตามร่วมกันนะคะ สวัสดีค่ะ